เรามาดูว่าเจ้านี้เอาปลาอะไรมา
หน่อยเอาข้าวมาลง นี่นี่เดี๋ยวนี้ลงเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวามา
โอ้ สดๆนะครับ ตัวนี้ก็สดๆเช่นกัน มีปูด้วยครับ พี่สวัสดีครับ โอ้โหมีปูด้วย
โอ้นี่ดำมีนะ
พี่เขาขึ้นจากเรือมาเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ปูดำ ไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์กลางนะครับ
อันนู้นไซส์เล็ก
มีมีไซส์แบบพ่อแม่ลูกนะครับ พี่เขาขึ้นจากเลมาไหม ขึ้นจากเลไหม บรรยากาศดีๆตอนเช้านะครับ ที่ตลาดชุมชนท่าเสา อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้ากำลังนำสินค้ามาวางขายนะครับ เป็นปลาสดๆขึ้นจากทะเลสงขลา ตลาดบริสุทธิ์ ถือว่าบริสุทธิ์มากนะครับ ตัวเล็กคัดลงไปปล่อยนะครับ ตัวเล็กที่ยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้พี่เขากำลังคัดปลาขี้ตังนะครับ
ไม่ใหญ่มา